มาเรื่องเลยครับในขณะที่ราคาทองคำเนี่ยนะครับกำลังร่วงยับแบบนี้ในทาง Bank of America และก็ HSBC นะครับเขาบอกเลยว่าทองคำจะไปแตะถึง 5,000 ดอลลาร์ในปี 2026 อย่างแน่นอนนะครับเกิดอะไรขึ้นครับทำไมทองคำจะกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคนวงในเขาว่าอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับเพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับรวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้นดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก6เดือนข้างหน้าอีก3ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่ชวนคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของราคาทองคำที่หลายคนเนี่ยก็เฝ้ารอกันนะครับล่าสุดทองคำเนี่ยก็มีการย่อร่วงลงไปนะครับบางครั้งก็หลุด 4,000 เป็นที่เรียบร้อยเนาะหลายคนก็มองว่าจบรอบแล้วหรือเปล่านะครับไปต่อได้ไหมนะครับจะเอาบทวิเคราะห์อันหนึ่งนะครับของทางแบงก์ดังนะ Bank of America นะครับรวมถึง Morgan Stanley เนี่ย JP Morgan เนี่ยหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันมีโอกาสเติบโตไปข้างนอกได้นะครับเติบโตได้มากกว่านี้อีกคนในเนี่ยเขามองเห็นอะไรคำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นนะครับต้องบอกพวกเขาเนี่ยนะครับไม่ได้แค่เก็งกำไรแต่เขากำลังจะบอกว่าระบบที่เราใช้กันอยู่นี้เนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองครับทองคำนะครับกำลังจะถูกเชื่อมโยงกับระบบใหม่ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง หัวข้อที่คุยวันนี้คือว่า Gold will be connected to the new system นะครับหรือว่าทองคำของเราปัจจุบันนี้กำลังถูกผนวกนะครับเข้าสู่ระบบการเงินใหม่ครับต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับว่าเขา fake money เนี่ยหรือเงินหลอกลวงเนี่ยมันคืออะไรครับเงินหลอกลวงหรือ fake money ก็คือเงิน fiat นั่นเองเป็นเงินที่รัฐบาลเนี่ยครับเสกขึ้นมาจากอากาศนะครับเปรียบเทียบง่ายๆคือว่าเงิน fiat คือเหมือนเช็คเปล่านะครับที่รัฐบาลเนี่ยเซ็นให้กับตัวเองครับสามารถที่จะพิมพ์ออกมาได้เรื่อยๆโดยที่ไม่มีขีดจำกัดนะครับโดยที่ไม่ต้องมีทองคำมา back มาหนุนหลังอะไรเลยนะตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันนะครับในช่วงปี 1971 ที่ยกเลิกการผูกค่าเงินกับทองคำในตอนนู้นแล้วนะฮะคือตามกฎทางทฤษฎีเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะครับหรือแม้แต่พวก IMF เนี่ยก็บอกว่าเอ้ยมันดีนะมันก็ยืดหยุ่นนะความแบบอิสระมากขึ้นนะครับเปรียบเทียบเสมือนกับมีตู้ ATM ที่กดเงินได้ตลอดเวลาครับเวลาเศรษฐกิจมีปัญหาเนี่ยก็คนแห่ถอนเงินใช่ไหมหรือที่เราเรียกว่า bank run แบบนี้ครับธนาคารกลางก็เอาเงินพิมพ์ใหม่ไปอุ้มได้ฟังก็ดูเหมือนจะดีและนี่คือข้อดีที่เขาอ้างนะครับเพื่อออกแบบระบบที่ออกจากมาตรฐานทองคำหรือ Gold Standard ในอดีตครับพวกเขาบอกว่าระบบทองคำมันแข็งทื่อเกินไปทำให้เกิดสภาวะถดถอยบ่อยครั้งนะครับมันเกิดความฝืดธนาคารกลางเนี่ยไม่สามารถเข้าไปอุ้มเศรษฐกิจได้เมื่อตอนเกิดวิกฤตนั่นเองแต่แหมนี่แหละครับคือคำโกหกครับคำโกหกที่ใหญ่มากๆเพราะว่าการพิมพ์เงินได้ไม่จำกัดเนี่ยมันกับการสร้างปัญหาใหญ่ที่มากกว่านั่นคือพวกหนี้สินมหาศาลนั่นเองครับการที่เราสามารถพิมพ์เงินนะครับหรือว่าเหมือนกินยาแก้ปวดออกมาได้เรื่อยๆนะครับมันคือการเสพติดครับเสพติดสุดท้ายร่างกายหรือเรียกว่าระบบเศรษฐกิจนี่นะครับมันก็พังเพราะว่ากินยาเกินขนาดนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันนี้หนี้สาธารณะนะครับโดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยก็เติบโตกันอย่างน่ากลัวอยู่38 trillion ดอลลาร์ไปแล้วนะครับนักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยก็เริ่มกังวลเรื่องของความยั่งยืนของหนี้ตรงนี้กังวลกันอย่างจริงจังนะเปรียบเปรยเห็นไหมครับแบบนี้ครับว่าระบบเงิน fiat ระบบเงินพวกนี้เนี่ยเป็นเสมือนบ้านไม้ที่ดูสวยหรูครับแต่เสาเข็มของบ้านเนี่ยก็คือความน่าเชื่อถือครับถ้าวันหนึ่งนะครับปลวกมันกินนะครับพวกหนี้สินเงินเฟ้อมันกินกัดกินความเชื่อถือเนี่ยกัดกินจนพังจนพรุนหมดแล้วเนี่ยวันดีคืนดีบ้านทั้งหลังมันก็ถล่มลงมาได้เช่นเดียวกันนะครับซ้ำเติมก็คือว่าสถานการณ์ที่โลกตึงเครียดสุดๆครับรวมถึงสงครามการแบ่งขั้วอำนาจนะครับล่าสุดเนี่ยทาง IMF ก็ออกมาเตือนด้วยว่ามันจะมีความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์หรือว่า geopolitics risk นะครับการส่งผลต่อไอ้บ้านหลังนี้โดยตรงเลยส่งผลต่อเสถียรภาพทางด้านการเงินนะครับตลาดหุ้นเนี่ยก็ผันผวนนะแล้วก็ต้นทุนการกู้ยืมเงินของรัฐบาลเนี่ยก็แพงขึ้นด้วยฮะและนี่คือพายุที่กำลังก่อตัวขึ้นมาครับทีนี้นะครับพอบ้านมันเก่านะครับระบบดอลลาร์มันก็เริ่มผุพังผู้เช่ารายใหญ่ๆอย่างจีนกับรัสเซียเนี่ยเขาก็ต้องหาบ้านใหม่ถูกไหมครับต้องย้ายออกไปนี่สิ่งที่เรียกว่า de-dollarization หรือว่าการลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์นั่นเองตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ข่าวลืออีกต่อไปนะครับนิตยสารการทูตอย่างเช่น The Diplomat นะครับเพิ่งเปิดเผยข้อมูลอย่างน่าตกใจออกมาว่าจีนกำลังใช้ยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า de-Americanization หรือว่าลดการพึ่งพาอเมริกันอย่างจริงจังกันแล้วดูอย่างตัวเลขนี้สิครับในปี 2018 นะครับการค้าขายระหว่างจีนกับอเมริกาเนี่ยคิดเป็น 19.3% ของการค้าขายทั้งหมดของจีนครับแต่พอมาถึงวันนี้ครับในปี 2025 นะครับสัดส่วนนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่ 9.2% เท่านั้นเองนะครับเรียกว่าหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับทั้งที่การค้าโดยรวมของจีนเนี่ยกับโลกเนี่ยโตขึ้นถึง 45% ตรงนี้หมายความว่าไงฮะแปลว่าเขาเนี่ยจงใจเลิกคบอเมริกาครับแต่หันไปคบคนอื่นแทนนั่นเองครับเปรียบเทียบง่ายๆคือว่าเหมือนดอลลาร์เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ครับเป็นเส้นทางหลักที่อเมริกาเนี่ยเป็นเจ้าของครับสามารถตั้งค่าเก็บด่านผ่านทางดอกเบี้ยปิดถนนอะไร sanction ได้หมดนะครับตอนนี้จีนกับรัสเซียเนี่ยเขาเริ่มสร้างถนนเส้นใหม่ของตัวเองขึ้นมาแล้วครับถนนเส้นใหม่ของตัวเองเนี่ยหลายคนก็น่าทราบครับก็คือถนนของกลุ่มบริกส์นั่นเองที่มีบราซิลรัสเซียจีนอินเดียแอฟริกาใต้แล้วก็สมาชิกใหม่ๆที่จะเข้ามาในอนาคตแล้วจะสร้างเงินสกุลใหม่เข้ามาแข่งกับดอลลาร์แต่ถามว่าการสร้างเงินสกุลใหม่แข่งกับดอลลาร์เนี่ยมันง่ายไหมต้องบอกว่าไม่ง่ายเลยครับยากมากแล้วก็อีกนานกว่าจะถึงครับข้อมูลจากสื่ออย่าง Nikkei Asia นะครับแล้วก็นักวิเคราะห์หลายสำนักก็บอกว่ามันเกิดยากมากนะเพราะว่าแต่ละเศรษฐกิจแต่ละประเทศเนี่ยมันต่างกันเกินไปครับอินเดียเนี่ยก็ไม่อยากให้จีนมาเป็นใหญ่แล้วนะครับบราซิลเองก็มีปัญหาของตัวเองฮะมีความแตกต่างทางด้านเศรษฐกิจมากมายเต็มไปหมดสูงเกินกว่าที่มันจะใช้สกุลเดียวกันอยู่ร่วมกันได้และสุดท้ายอาจจะล่มเหมือนที่เกิดขึ้นกับสหภาพยุโรปเองก็เป็นไปได้ครับล่าสุดนะครับแผนพัฒนาระบบจ่ายเงินหรือ Big Brain เนี่ยก็ถูกเลื่อนเข้าไปปีนู่นนะครับ2030ครับคือมันเหมือนพยายามจะบังคับคน5คนที่นิสัยไม่เหมือนกันนะครับเศรษฐกิจก็ไม่เท่ากันหันมาใช้กระเป๋าตังค์ใบเดียวกันมันก็ทะเลาะกันตายสิถูกไหมครับแต่นี่คือจุดที่คุณไมค์เมลลี่เนี่ยนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านทองคำเนี่ยออกมาเป็นเจ้าของแนวคิดนี้นะครับก็คือว่ากลุ่มบริกส์เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ไม่จำเป็นต้องสร้างเงินสกุลใหม่เลยนะครับแต่สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยไม่ใช่เงินสกุลใหม่แต่มันคือวิธีที่ทำให้เงินของตัวเองเนี่ยนะครับเช่นเงินหยวนเงินรูเบิลเงินรูปีเนี่ย ค้าขายได้โดยตรงต่างหากโดยที่ไม่ต้องผ่านพ่อสื่อคือเงินดอลลาร์ครับแต่ปัญหาคืออะไรไหมครับปัญหาคือความเชื่อใจครับจีนเนี่ยจะเชื่อใจรูเบิลของรัสเซียได้ยังไงรัสเซียจะเชื่อใจรูปีของอินเดียได้ยังไงเชื่อใจแล้วจะเอาไปทำอะไรต่อนี่คือจุดทำให้ทองคำนะครับถูกเชื่อมโยงกับระบบนี้เข้ามานั่นเองไมค์เมลานี่นะครับเขาบอกว่าทองคำจะทำหน้าที่เป็น universal translator ครับหรือว่าล่ามแปลภาษาทางการเงินนั่นเองครับเพื่อให้ภาพง่ายมากขึ้นนะครับสมมติจีนจะซื้อน้ำมันจากรัสเซียเนี่ยรัสเซียก็ไม่อยากได้เงินหยวนสักเท่าไหร่จีนเองก็ไม่อยากจ่ายดอลลาร์ทำไงดีฮะเขาตกลงกันว่าเอางี้ไหมงั้นเราตีมูลค่าน้ำมันเนี่ยเป็นทองคำสัก10 ตันไหมแล้วจีนก็โอนเงินหยวนที่มีมูลค่าเท่ากับทอง10 ตันให้กับรัสเซียนะครับหรือในอนาคตเนี่ยอาจจะโอนทองคำดิจิตัลที่ค้ำประกันด้วยทองคำจริงๆก็ได้ครับเห็นภาพไหมครับว่าทองคำเนี่ยกลายเป็นมาตรฐานกลางนะครับที่ทุกคนเนี่ยยอมรับทำให้เงินหยวนเงินรูเบิลเงินรูปีเนี่ยคุยกันรู้เรื่องครับไม่ต้องไปง้อดอลลาร์เลยนะฮะและนี่คือระบบใหม่นะครับไม่ใช่แค่การกลับไปใช้เหรียญทองซื้อทองเหมือนในอดีตนะแต่คือการเชื่อมต่อทองคำกับทรัพย์สินที่เป็นเงินกระดาษครับซึ่งทองคำอย่างที่รู้กันว่าเป็นทรัพย์สินที่แบบไม่มีใครพิมพ์ได้สร้างได้ทำให้ความ trust ความเชื่อมั่นเนี่ยมันเลยแข็งปึกและพอมันผนวกเข้ากับระบบการค้าที่ต้นสมัยใหม่เนี่ยนะครับเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือของเงินขึ้นมาแทนตัวอะไรฮะแทนดอลลาร์ที่แบบว่ามันเสื่อมค่าลงไปครับและนี่คือระบบใหม่นะครับที่รัสเซียกำลังสร้างขึ้นมานะครับเขาเนี่ยพยายามเปิดตลาดซื้อขายทองคำของตัวเองในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเพื่อท้าชนกับตลาดลอนดอนเลยทีเดียวที่เล่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของทฤษฎีสมคบคิดนะครับแต่ว่าคนวงในเนี่ยเขาเริ่มทำกันให้เห็นแล้วก็คือไม่ต้องไปฟังว่าเขาพูดเรื่องอะไรครับแต่ให้ดูว่าเขาทำอะไรและสิ่งที่ธนาคารกลางทั่วโลกกำลังทำคือการกว้านซื้อทองคำอย่างหนักครับหนักหน่วงที่สุดในบริษัทเลยก็ว่าได้ข้อมูลจากทาง World Gold Council นะครับเขาบอกในไตรมาส 3ที่ผ่านมาเนี่ยนะทองคำเนี่ยถูกซื้อไปกว่า220 ตันเลยนะครับแล้วก็ซื้อต่อเนื่องกันมา3ปีติดแล้วและคนที่ซื้อเนี่ยไม่ใช่ใครนะครับไม่ใช่อเมริกาไม่ใช่อังกฤษนะแต่มันคือบราซิลคาซัคสถานตุรกีนะครับแล้วก็เช็กฮะแล้วก็แน่นอนครับพี่ใหญ่คือจีนครับดังนั้นการที่ World Gold Council เนี่ยบอกว่าตัวเลขที่รายงานเนี่ยนะครับอาจจะต่ำกว่าที่ซื้อจริงเยอะด้วยครับนั่นหมายความว่าวันนี้เนี่ยธนาคารกลางทั่วโลกโดยเฉพาะกลุ่ม BRICS นะครับรีบกักตุนทองคำในตอนนี้มันเหมือนกับการกักตุนอาหารกักตุนน้ำ ก่อนที่พายุลูกใหญ่จะเข้ามานั่นแหละครับเขาเนี่ยไม่ได้ซื้อทองคำเพื่อเก็งกำไรนะครับแต่เขาซื้อทองคำเพื่อเติมทุนสำรองของประเทศของเขาเพื่อเตรียมพร้อมกับระบบการค้าใหม่ที่กำลังจะมาถึงครับคือเรื่องเราได้เห็นว่าเงินนะครับหรือว่าเงินกระดาษที่เราไม่มีอะไรค้ำประกันเลยเนี่ยมันคือเงินหลอกลวงเงินโกหกครับเมื่อเงินโกหกนะครับจะทำให้เสรีภาพทางการเงินของเราเนี่ยได้ตายหายไปด้วยเพราะว่าเงินที่เราหามาได้เนี่ยมันถูกขโมยมูลค่าไปอย่างเงียบๆด้วยเงินเฟ้อนั่นเองครับซึ่งเกิดจากการพิมพ์เงินไม่หยุดหย่อนดังนั้นนะครับการที่ทองคำเนี่ยถูกเชื่อมโยงเข้ากับระบบใหม่ครับไม่ได้แปลว่าเราจะกลับไปใช้เหรียญทองซื้อก๋วยเตี๋ยวเหมือนสมัยก่อนนะครับซึ่งโลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วแต่มันคือการที่ทองคำนะครับเป็นเงินที่เรียกว่าซื่อสัตย์ครับจะกลับมาทำหน้าที่เป็นสมอเรือนะฮะให้กับระบบการเงินยุคดิจิตอลครับเพื่อบังคับให้รัฐบาลต่างๆนะครับไม่สามารถที่จะโกหกหรือสร้างหนี้ขึ้นมาได้ตามใจชอบอีกต่อไปแล้วนี่คือการ reset ครั้งใหญ่จะมาถึงนะครับ และคนเข้าใจเกมนี้ถึงจะอยู่รอดครับและนี่หรือเปล่าว่าคือสาเหตุที่ทำไมแบงก์ยักษ์ใหญ่ถึงมองทองคำอาจจะไป 5,000 เหรียญในปีหน้าก็เป็นไปได้ และเพื่อนคิดว่าไงบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ครับ และถ้าใครสนใจลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับผมมีสัมมนาชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงครับ แอดมาที่ LINE @KimPropertyLive ตรงนี้นะครับหรือว่าแคปตอนนี้มาขอโปรขอส่วนลดกันได้ครับ รุ่นล่าสุดเป็นรุ่นที่ 30 แล้วนะครับในวันที่ 22 23 November นะ ถ้าใครชอบแบบ conservative ไม่ชอบความเสี่ยงก็คอร์สที่เหมาะกับคุณครับ สุดท้ายนี้ถือเล่นกว่าก็เลยก่อนจะคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอด LINE มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.